สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหมอธีระวัฒน์เผยความจริงแล้ววัคซีนป้องกันการติดโควิดได้หรือไม่หมอธีระวัฒน์ศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวัฒน์เหมจุฑาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กในหัวข้อความสามารถของวัคซีนในการป้องกันการติดเชื้อระบุข้อความว่าความสามารถของวัคซีนในการป้องกันการติดเชื้อหมอดื้อขณะนี้ค่อนข้างจำกัดจนถึงเร็วมากโดยหวังป้องกันอาการหนักเท่านั้นดังนั้นการพิจารณาการฉีดในผู้ใหญ่มากกว่าสามเข็มหรือจะไปเข็มสี่และสำหรับเด็กตั้งแต่ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีและจนกระทั่งหกเดือนจนถึงอายุสี่ปีเป็นเรื่องที่หาคำตอบชัดเจนไม่ได้ทั้งนี้เนื่องจากกอไก่เมื่อป้องกันการติดไม่ได้ในเด็กก็ยังสามารถแพร่เชื้อไปให้ผู้ใหญ่ในครอบครัวได้ดังที่ปรากฏเห็นอยู่ชัดเจนในขณะนี้ขอไข่ยังไม่สามารถตอบได้ชัดเจนว่าการฉีดวัคซีนในกลุ่มหกเดือนถึงสิบเอ็ดปีจะได้ประโยชน์ในการป้องกันอาการหนักหรือเสียชีวิตได้หรือไม่เนื่องจากอาการก็ไม่หนักมากอยู่แล้วและนอกจากนั้นยังไม่มีข้อพิสูจน์ชัดเจนว่าการฉีดวัคซีนจะสามารถป้องกันภาวะลองโควิดที่เกิดตามหลังโอไมครอนได้ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ตามหลังจากที่ติดไปแล้วข้อควายผลแทรกซ้อนของวัคซีนไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตามเป็นเรื่องจริงและต้องมีความโปร่งใสในการให้ข้อมูลทั้งนี้ผลแทรกซ้อนดังกล่าวเกิดขึ้นได้ทุกอายุไม่ว่าจะมีโรคประจำตัวหรือไม่ก็ตามและปรากฏการได้ทุกระบบทั้งนี้การที่ต้องมีความโปร่งใสเนื่องจากจะเป็นการแสดงความรับผิดชอบในการนำวัคซีนมาใช้ในสถานการณ์ฉุกเฉินซึ่งต้องมีการป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นอย่างสูงสุดและเป็นที่มาถึงการต้องฉีดวัคซีนเข้าชั้นผิวหนังซึ่งมีกลไกต่างกับการฉีดเข้ากล้ามเนื้อและสามารถลดอันตรายที่จะเกิดขึ้นได้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ